กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับผมอยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับตอนนี้แมคโครของเราก็ กำลังทำการเอา พวก ขอนไม้นะครับพวกขอนไม้พวกกิ่งไม้ขนาดใหญ่นะครับขึ้นรถดัมอยู่นะครับผมรถดัมขนาดเล็กนะครับ ก็เอามา ให้แมคโครนะครับตักท่อนไม้ขึ้น นะครับผม ก็ซึ่งตอนนี้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็ได้โค่นลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถูกตัดนะครับผม แมคโครดันไม่ได้นะครับ ถูกตัดแล้วก็ ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็เราจะทำการตักขึ้นรถดำนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่ต้นนะครับที่เราต้องทำการตักขึ้นรถดำแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีต้นที่หั่นแล้วต้นที่ตัดแล้วนะครับกับต้นที่ยังไม่ตัดคือต้นใหญ่สุดนะครับ ต้นนี้เลยต้นใหญ่สุด ก็เหลือต้นนี้นะครับเรากำลัง พยายามตัดต้นไม้ลงอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะตักดินขึ้นด้วยนะครับตักดินพวกที่ว่าเราขุดไปแล้วตรงนี้นะครับ ตักดินขึ้นนะครับ ตักดินพวกที่เราตักอยู่ตรงนี้ขึ้นนะครับผมแล้วก็จะเอาทรายมาโปะนะครับเอาทรายมาโปะแทนนะครับผม เดี๋ยวก็ไว้รอดูกันนะครับ ตอนนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว พวกทรายนะครับเดี๋ยวเราก็จะตักมาถมหลุมนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่อาจจะยังไม่ใช่นะครับ โอ้ยอากาศร้อนจริง มันก็จะย้อนแสงสักหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวจะพยายามเหยียบมาทางนี้ให้นะ ก็จะเอาพวกเศษปูนขึ้นด้วยนะครับเศษปูนที่เคยตัก ไปขึ้นรถดำ พวกกิ่งไม้พวกเศษไม้นะครับที่มันติดอยู่กับดินครับ เราก็จะตักขึ้นนะครับผมตักขึ้นไปเลย โอ้ยมดแดง ยืนมองได้ก็ไม่ได้ ถอยก่อนดีกว่า มดกัด พอแล้วปะ ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ อากาศอยู่ปั๊มน้ำมันร้อนมาก ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ